มาอัปเดตน้องมะนาวหน่อยไม่ได้มาหลายวันเลยนะครับ โอ้ เอารถไปลุยมานี่นี่ ใกล้เสร็จยัง โอ้ สวัสดีครับ
ดีครับผม
ทำไรช่าง
ปั๊มไอ้ตัวพับหัวพี่
โอ้นี่ก็บอก เอ้า เบ้าโชคทำใหม่เหรอ
ใช่ มันสูงโพด
อันนี้สร้างใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ตัวนี้มันยืดขึ้นไปสูงเกิน
อ๋อ
มันสุดเลยมันยืดไปสุดเลย
แล้วอีกข้างหนึ่งล่ะ ทำเหมือนกันไหม
ข้างเหมือนกันเลย
อืมนี่ โอ้โหติดตั้งแล้วเหรอแบบนี้
ใช่เดี๋ยวมันต้องเอาไปเจาะรูใส่
วันนี้ยังไม่เสร็จ
อย่าง เดี๋ยวทำตัวนี้เสร็จก็จะถอดออกไปเจาะรู มันจะต้องตัด
เฮ้ยเดี๋ยวนะ กดโดนซูม ไอ้นั่นแหละไอ้ตัว
อยู่ข้างหลังนี่
ตัวแม่แรงอ่ะ
นู่น
อ๋อแม่แรงยังไม่ใส่
ยัง
อ๋อ โอ้โหนี่ครับ ทำขาใหม่หมดเลยนะครับนี่ อันนี้ยัง อันนี้ ยังต้องใช้ไหม
ตัวไหนพี่
เนี่ย
ใช่ครับ
ยังใช้อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้าวเราใช้แต่ตัวนี้ไม่ได้เหรอ
ก็ได้ก็แล้วแต่พี่อ่ะ
เหรอ
แต่พี่จะใส่มันก็ใส่ไว้ก็ดี เผื่อ
เนาะ
เผื่อเผื่อไว้
เผื่อ ล็อกสองชั้นเลยใช่ไหม
เผื่อ เผื่อมันหลุดมาอะไรไง
หลุดไหมมันจะหลุดได้เหรอหลุดได้ไหม
ไม่หลุดหรอ เผื่อเผื่อ
<laughs> โชคยันขนาดนี้
เผื่อเผื่อไว้
อ่ะ ใส่แล้วดีแล้ว
อะไรเบา
ฮะ
มันต้องเจาะใส่
มาตรฐานมาตรฐาน อู้ยาวมากเลย
ยาวจริง
<laughs> อันนี้สุดพอดีเลยใช่ไหมนี่
ใช่ มันยาวเกินอ่ะ
เห็น
กว่าจะหาใส่ได้ต้องขยับตั้งกี่รอบเลย
โอ้มันมันจะโดนอะไรไหมนี่
ไม่โดนนะพี่
หึ
เดี๋ยวตรงนี้เราจะตัดออก
มันโดนล้อไหมเวลาลงลาเลี้ยวอะไรนี่
ไม่ไม่พี่นี่เราเลี้ยวสุดแล้วนะ
อ๋อนี่เลี้ยวสุดแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ ห่างเยอะอยู่เพราะเดี๋ยวเราตัดนี่ทิ้ง
อืม
มันจะเสมอนี่แหละ
อ๋อนี่ตัดทิ้งตรงนี้
ใช่ใช่
อืม โอเคนะก็ประมาณนี้นะ ตัวนี้แบบไหนจับน็อตเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวจะจับสองตัว
อ๋อโอเค อันนั้นเจาะใหม่ใช่ไหม เจาะใหม่เลย
นะ
เจาะรูใหม่
ใช่
อู้ยาวมาก โอ้โห ยกสุดเลยครับนี่ ของ เอส เจ็ดร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับ ห้าพัน นะครับ ผมซื้อมา ห้าพัน ให้เสียท็อปซื้อให้ โอ้ ทำอะไรเนี่ย โอ้ ได้เลิกทำสีแล้วป่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
นี่
หน้าแปลงหน้าแปลง
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นหน่อย ข้างต่อไม่อยู่ป่ะ นี่ อันนี้ก็แปลงเต้าใหม่เลยนะเหมือนสร้างใหม่เลยนะ หนากว่าเดิมไหมนี่ช่าง
โอ้หนากว่าเยอะเลย
อืม
ของเก่าข้างหลังมันมีแต่รอยฉีก
ก็คือ โชคมันมันมันสูงเกินเนาะ
ใช่มันมัน
อืม มันสุด
มันสุด
อืม มันไม่มีความยืดหยุ่น ก็ลดลงมานะครับ กินในนี่นี่ โอ้โห จะได้ไปลุยงานนะครับ ว่าจะเอาไปวิ่งอยู่ ละหานทรายครับ บั้นท้ายเราก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวคิดดูก่อนว่าจะทำตรงนี้ไหม ตัวดันนะ จริงๆมันก็ดันตรงนี้ได้อยู่นะ แต่กลัวมันจะพังอะดิ
พี่น้อง พี่น้อง พี่วานเอาไอ้ไอ้กระถางไอ้ ที่ใส่ไอ้ดอกสว่านมาให้เราอะ
และตัวแม่แรงเราจะติดตรงไหน
เอาแค่สุดสายไงพี่ สายมันสั้นหน่อย
ไหน
มันไม่ใช่มันจะอยู่แถวๆนี้
ไม่ใช่มันอยู่
สายมันสั้น
อ๋อ
สายเนี่ยสายไฮดรอลิกอะ
สายไฮดรอลิก แล้วเราอัดใหม่ไม่ได้เหรอ
มันสั้น ได้ไหมปกติมันจะอยู่ข้างหลังนี่ไหมข้างหลังบางคุณอะ
ใช่ใช่ไหม มันต้องอยู่หลังบางขุนไหมหรืออยู่ตรงนี้ได้
รอ
เกณฑ์ก็ใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ใหญ่ ใหญ่ด้วยยาวด้วย
อืมทั้งใหญ่ทั้งยาวเลย
หาที่ใส่ยากก็ดียาวๆ
<laughs>
เหมือนไอ้คันนั้นมันอยู่ตรงนี้เลย
กันไหน
ของเสียน้อย
อ๋อ ของเสียน้อยมีป่ะ
มีมันสั้นเลยอยู่นี่เลย
สั้น อ๋อของผมมันยาวเนาะดูอ่ะ
อยู่ตรงนี้เลย มันอยู่ตรงนี้ปุ๊บมันมาจับกับหูนี่เลยเด้
อ๋อ
มันสั้นหรอ
อืม
อันนี้ยาวเกิน
อันนี้กว่าจะยืดสุดใช่ไหม วันนี้พอจะได้ยก ดูไหมหรือยัง
ยังนะโอ้ยังไม่ได้ต่อไฟเส้นเลยดู
เนาะ เออเนาะ อืม
เดี๋ยวต้องรอช่างไฟมาต่ออีก
ตัวสั้นน่าจะเป็นของตัวโปรเฟียนะครับ น่าจะเป็นของโปรเฟีย อันนี้เป็นของ เอส เจ็ดร้อย นะครับ ไหนมาดูรถเสียน้อยหน่อยดิ โอ้นุ่น ก็ถอดออกดิ โอ้สีมาแล้วนี่ ทำสีแล้ว โอ้ อ้าวอันนี้ก็ไฟนมเหมือนกันเหรอโอ้ นี่ ใส่อันนี้ แล้วก็ใส่ไฟนมด้วยแม่ โอ้ อลังการรถเสียน้อย อืม กระบะ โอ้กระบะก็ต่อเลยกระบะรถกระบะ นะครับกระบะดำ ต่อเหมือนกันนู่น นี่ เอาทุกอย่างเลยนะเนี่ย โอ้ นี่ มิซูไซโคลน นี่เอามาทำดำนะครับคันนี้ ตอนเดียว โอ้โห ว้า ตัดกระจุย ประมาณนี้ครับ นี่ ขึ้นกระบะแล้ว คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่นะครับ โอ้ นี่ งานเยอะนะเนี่ยช่างต่อ